สบายสบายสไตล์ฟ้ากัซซัน บ้านบนเขาวิวแสนสวย สดชื่นอากาศสดใส สะพานขาวงามสง่า รถไฟวิ่งผ่านสุดประทับใจ คุณฟ้า พรหมพรเอี่ยมจิตเมตตา ผู้บริหารระดับสูงกัซซันขุนตาลแอนด์รีสอร์ท เชิญท่านไปแวะชมบ้านบนเขา แล้วท่านจะหลงใหลกับกลิ่นไออากาศที่บริสุทธิ์ ทิวทัศน์สวยงามประทับใจ ธมิสา รายงาน
โอเค
สวัสดีค่ะ สบายสบายสไตล์ฟ้ากัซซันนะคะ วันนี้ก็วันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม นะคะ สองห้าหก ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งนะคะ ที่นี่ก็ที่กัซซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทบนเฟสฝั่ง C นะคะ ก็จะมีเอ่อสะพานขาวที่รถไฟเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้นะคะ สะพานขาวแล้วก็ฝายน้ำชลประทานสีขาวสวยงามมากมายค่ะ อันนั้นหลุมกอล์ฟนะคะ พาสามนะคะ ตีขึ้นเขาค่ะสวยงามค่ะนะคะ ผ่านไปจากหลุมกอล์ฟพาสามตีขึ้นเขาก็จะเป็นสระบัวค่ะ อีกหน่อยดอกบัวก็จะออกดอกสว่างไสวเลยนะคะ จากสะพานขาวมีเขาล้อมรอบนะคะ เสร็จแล้วก็นี่สวยงามค่ะ อันนี้ก็ตีขึ้นไปนะคะ หลุมสามนะคะ แล้วก็มีโดมแล้วอีกหน่อยมีร้านอาหารบนยอดดอยนะคะ สวยงามแล้วก็ไล่ขึ้นมา อันนี้ก็เราก็จะปลูกต้นกระลาบพฤกษ์ไว้เต็มดอยนะคะ สีชมพู ตอนนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะนะคะเนี่ยออกดอกเป็นสีชมพูเป็นพวงเลยนะคะ เนี่ยเป็นพวงๆเลยแล้ว อันนี้ก็เป็นดอกเล็กๆค่ะ คิดว่าสักประมาณสักปลายเดือน ดอกก็จะสวยเป็นสีชมพูทั้งดอยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ทำบ้านบนเขานะคะ สวยงามมากเลยค่ะนี่ค่ะคุณน้องลุงนะคะ นี่เป็นบ้านบนเขาเป็นสามเหลี่ยมกระจกนะคะ เราก็จะนั่ง terrace ตอนเย็นๆนะคะ สวยงาม อันนี้เป็นหลังตัวอย่างหลังแรกนะคะ เดี๋ยวปลายปีนี้หน้าหนาวเราก็จะคิดว่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเปิดตัวปลายปีนี้ค่ะ สวยงามนะคะ บ้านบนเขานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหลังแรกนะคะ จากนั้นเฟสต่อไปก็จะมีอีก สิบสี่ หลังที่เรากำลังทำถัดมานะคะ ท่านต้องเตรียมจองได้แล้วนะคะ คิดว่าสวยงามค่ะ หนาวนี้สวยสุดๆนะคะ บ้านบนดอยนะคะนะคะ สะพานขาวรถไฟ มีเขาล้อมรอบ สนามกอล์ฟสวยๆ layout ท้าทายตีขึ้นยอดดอย มีดอกกระลาปะพฤกษ์เอ่อบนเขาสวยงาม กลางคืนก็จะมีทางช้างเผือกค่ะนะคะ ตรงสะพานขาวนะคะ สวยงามสดใส อย่าลืมแวะมาเยี่ยมเรานะคะ กัซซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทเฟสใหม่ฝั่ง C ค่ะ วันนี้เราต้อนรับคณะของเอ่อช้างอเมเจอร์ สองศูนย์สองสาม นะคะนำโดยพี่แจ๋วที่น่ารักกอล์ฟไทม์แล้วก็น้องเอนะคะ แล้วก็โค้ชหลังนะคะ ดรชาญวิทย์ผลชีวินนะคะ ซึ่งท่านก็เป็นท่านสวทางด้านกีฬา ก็ในอนาคตเราก็ปรับปรุงหลายหลุมค่ะนะคะกำลังทำสนามฟุตบอลสองสนามด้วยจะปรับปรุงกรีนใหม่ทั้งหมด ห้าหกปีนะคะ
ได้ยินแว่วๆมาจะมีสนามฟุตบอลหรือเปล่าคะ
ค่ะกำลังทำค่ะ ตรงหลุมสามริมแม่น้ำนะคะทำสนามฟุตบอลสองสนามนะคะ เป็นสนามฟุตบอลมาตรฐานสากลนะคะ เอาไว้ฝึกซ้อมได้ค่ะนะคะ ที่นี่เราจะทำเป็นศูนย์กลางของเรื่องกอล์ฟเรื่องกีฬาคือกอล์ฟสนามฟุตบอล ในอนาคตก็อาจจะมีกีฬาประเภทอื่นนะคะ แล้วก็จะมีบ้านบนดอยทั้งเฟสนะคะ แล้วจะปลูกดอกไม้สวยงามนะคะ อย่าลืมแวะติดตามมาเยี่ยมชมเราในภาคต่อไปของกัซซันขุนตาลกอล์ฟรีสอร์ทนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ